วิธีปฏิบัติธรรม ในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องเดินทางไปไหนทำได้ง่ายๆที่บ้าน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับญาติธรรมทุกท่านได้ฟังกันนะครับ วันนี้ครูกฎได้มีวิธีปฏิบัติธรรมที่บ้านง่ายๆ สำหรับ ผู้ที่ไม่มีเวลาไปทำบุญที่วัด เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูกฎด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้นักแสวงบุญไม่ค่อยจะสนใจข้อปฏิบัติ สนใจแต่ตระเวนแสวงบุญ วันหนึ่งหนึ่ง ไปหลายวัด บางทีห้าวัดเจ็ดวัด ตระเวนถึงเก้าวัดก็มี เอาจำนวนวัดเก้าวัดเจ็ดวัด เป็นจำนวนบุญก็ได้แต่ตัวเลข แต่ว่าตัวเลขไม่ใช่บุญเป็นกองบุญเฉยๆ สิ่งที่ได้เป็นสมมุติได้เท่าไหร่ เสียเท่าไหร่ สิ่งที่ได้ไม่มีอะไรเป็นเครื่องหมายว่าเป็นบุญ พระพุทธเจ้าเข้าถึงความเป็นสัมมาสัมพุทธะ เข้าถึงพระธรรมอันสูงสุด เข้าถึงด้วยการนั่งภาวนา ตั้งสัจจะอธิษฐาน ที่จะนั่งโดยไม่ลุกจากที่นั่ง และพระองค์ก็เข้าถึงธรรมอันสูงสุด เข้าใจความบริสุทธิ์ และความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ปรากฏขึ้น จากการนั่งภาวนาในครั้งเดียวครั้งนั้น จากที่มันผ่านมาถึงหกปี พระองค์ปฏิบัติไม่ถูกหนักไปทางเกิน หนักไปทางขาด เกินคือทรมานไป ขาดคือทำให้ร่างกายอยู่กับโลก และวัตถุมากเกินไป คือก้อนดินก้อนน้ำ ก้อนลม ก้อนไฟ นั่งครั้งเดียวเท่านั้น เรื่องของดินน้ำลมไฟ เรื่องของโลก ก็รู้เห็นได้อย่างแจ่มแจ้งด้วยการเจริญจิตตภาวนา ธรรมเท่านั้นที่สร้างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่พระพุทธเจ้ารู้ธรรม เห็นธรรม ธรรมเท่านั้นที่สร้างสัตว์โลกให้เข้าถึงความเป็นสาวกที่แท้จริง มีแต่ข้อปฏิบัติเท่านั้น หรือไม่ ผู้จะประพฤติปฏิบัติเท่านั้น มีหรือไม่มี ถึงพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนานแล้วอย่างไรก็ช่าง เมื่อมีผู้ปฏิบัติถูกต้องตามหลักธรรมก็เข้าถึงพระสัจธรรมได้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าดับขันแล้ว จะปฏิบัติไม่ถึงญาณอย่างรู้ของพระองค์ก็ยังอยู่ โอวาทธรรมหลวงปู่แบน ธนากโร วัดดอยธรรมเจดีย์ อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร การทำดีเพื่อยกระดับจิตใจของตนเอง ไม่ควรรอเวลาว่าจะต้องไปวัด เราสามารถปฏิบัติธรรม ทำวัดให้อยู่ในใจของเราได้ ทางโลกไม่ให้ช้ำ ทางธรรมไม่ให้คุณ จะทำวัดให้อยู่ในใจเราได้อย่างไร หนึ่ง เริ่มจากการมีสติควบคุม งดเว้นจากการเบียดเบียน ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ทางกายทางวาจาทางใจ นี่เรียกว่าการรักษาศีล อยู่ที่ไหนก็รักษาได้ รักษาให้ได้ทุกวัน ศีลคือมีความเป็นปกติของกาย วาจา และใจ เมื่อเราฝึกสติควบคุมกาย วาจา ใจได้อย่างนี้ เราก็จะไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร เมื่อสร้างเหตุอย่างนี้ ผลก็จะย้อนกลับมาภายหน้า ก็จะไม่มีใครมามีเวรมีภัยกับเรา ยกเว้นผู้ที่เราเคยก่อการเบียดเบียนมาตั้งแต่อดีตนับชาติไม่ถ้วน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเรารักษาศีล ศีลก็จะรักษาเรา สอง ตื่นเช้ามาก็สวดมนต์ไหว้พระ เวลาสวดมนต์ก็ให้เรามีสติอยู่กับบทสวดมนต์ ถ้าเป็นบทสวดมนต์แปลก็จะยิ่งดี จะมีคุณและประโยชน์มาก สาม ในเวลาระหว่างวัน ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำ หรือทำงานบ้านขับรถไปทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเรา เป็นการปฏิบัติธรรมได้ทั้งหมด เดินก็มีสติรู้อยู่กับปัจจุบันที่เดิน นั่งก็รู้ขับรถก็รู้ กวาดบ้านก็รู้ หยิบจับอะไรก็รู้ หายใจเข้าออกก็รู้ ไหลไปคิดถึงอดีตก็ดึงกลับมา รู้อยู่กับปัจจุบัน ไหลไปอนาคตก็ดึงกลับมาปัจจุบัน หายใจเข้าหายใจออกก็รู้ แค่เราหายใจเข้า หายใจออก เพียงวินาทีเดียว เรื่องราวจะดีจะร้ายยังไงมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว หรือจะภาวนาพุทโธในใจตลอดทั้งวันก็ได้เหมือนกัน เพื่อให้สติเราอยู่กับพุทโธ เมื่อเราเพียรพยายามทำอยู่ทุกวันก็จะสะสมกำลังของสติไปเรื่อยๆ จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จิต ก็จะมีกำลังมาก รวมลงเป็นสมาธิได้ง่าย เข้าถึงวิปัสสนาญาณ เห็นโลกตามความเป็นจริง ไม่ทุกข์กับสิ่งต่างๆในโลก เห็นไหมว่าอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติธรรมได้ ไปวัดเราก็ต้องทำแบบนี้แหละจะพลาดโอกาสอันล้ำค่าในปัจจุบันไปทำไม เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเราจะได้ไปวัด วันนั้นวันนี้ พรุ่งนี้เราอาจจะไม่หายใจแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาท ครับท่านผู้ฟัง สุดท้ายนี้ครูกฎก็มีสิบธรรมะสอนใจ แสงแห่งธรรมนำชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังอีกนะครับ ข้อที่หนึ่งคือเมื่อใดที่โมโห ลองนั่งนิ่งๆทบทวนดูว่า เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ มีอยู่อีกสักกี่วัน ทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง อย่าเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกแย่ๆเลย สอง ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น หากลองดูดีๆจะพบว่า มีแต่ถูกใจหรือไม่ถูกใจ หากทำถูกใจยังไงเขาก็มองว่าไม่ผิด แต่หากทำไม่ถูกใจต่อให้ทำถูกแค่ไหน ก็โดนมองว่าผิด เพราะฉะนั้น อย่าไปเก็บเอามาคิด เพราะไม่มีใครเอาใจใครได้ทุกคน สาม เมื่อใดที่กลัดกลุ้มใจลองสูดลมหายใจลึกๆ แล้วคิดดูว่าชีวิตนี้ มันมีแต่ลดกับลด ทุกวินาทีที่ผ่านมากำลังบอกเราว่า เวลาของเราน้อยลงไปอีกหนึ่งวินาทีแล้ว สี่ การได้พบหน้ากันในวันนี้หมายความว่า หมดโอกาสได้เจอกันอีก ครั้งหนึ่งแล้ว เราจะมัวทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปทำไม ห้า เมื่อใดที่ถูกเอาเปรียบ ลองปล่อยวางดูบ้าง พูดมากจะเสียมิตร คิดเล็กคิดน้อยเสียเวลา ซื่อสัตย์ไว้ เวลาไปไหนจะได้ไม่มีใครพูดลับหลังในทางไม่ดี แค่นี้ก็เพียงพอให้เราสุขใจได้แล้ว หก เรื่องหลายๆเรื่องที่ผ่านเข้ามา มันก็แค่กระทบเรา ชั่วครู่ชั่วคราว เดี๋ยวเดียวก็ผ่านไป ทุกข์เข้ามาแป๊บๆเดี๋ยวก็ผ่านไป สุขเข้ามาแป๊บๆเดี๋ยวก็ผ่านไป เจ็ด เมื่อใดที่ใครบางคนทำให้เราเสียใจ ลองปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ลองทบทวนดูสิว่า ชีวิตนี้ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพัน คนที่มีชื่อเสียงคนที่รวยล้นฟ้า คือ หรือคนที่รัก สุดท้ายก็แค่คนที่เคยมาเยือนโลกใบนี้ แปด เมื่อใดที่เรารู้สึกโดนแย่งอะไรไป ให้ลองไตร่ตรองดู ไม่มีใครครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ได้ตลอดไป และไม่มีใครเป็นเจ้าของสิ่งใดแท้จริง แม้แต่ร่างกายเราก็ยังต้องคืนสู่ธรรมชาติ เก้า อาจไม่รวยล้นฟ้าเหมือนเศรษฐีมีเงิน แต่เราสามารถมีความสุขอันเรียบง่าย ที่เศรษฐีโหยหาก็เป็นได้ แค่สุขภาพแข็งแรงมากกว่าคนที่นอนอยู่ตามโรงพยาบาล ก็นับว่าโชคดีกว่าคนอื่นๆอีกมากเพียงใด สิบ ความสุขง่ายๆที่เรามองข้าม วันนี้ยังกินข้าวได้ยังนอนหลับสบาย มีบ้านให้หลบฝนหลบแดด มีเสื้อผ้าให้สวมใส่ไปเที่ยวได้ มีคนรักอยู่ข้างกาย ยังอ่านเฟซอ่านไลน์อ่านบทความดีๆ ฟังบทความดีๆแบบนี้ได้ แค่นี้คุณก็ถือว่าโชคดีกว่าใครๆอีกหลายๆคน ครับท่านผู้ฟัง หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ หากกระผมครูกดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ครูกดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ